แฟนโหวตให้ดิอาซแข้งยอดเยี่ยมหงส์เกมบุกชนะเบนฟิก้านัดเมื่อคืนวันก่อนนี้ เร่งกอบกู้ใจซาลาห์หน่อยได้ไหม รอเดิมพันอีก 14 นัด เปิดเส้นทางการคว้า 4 แชมป์ของทาง Liverpool ชนะไป 7 จากทั้งหมด 11 เปิดสถิติหงส์ต่อกรเบนฟิก้ามากที่สุดในถ้วยยุโรปนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว แฟนหงส์แดง Liverpool เทคะแนนโหวตให้หลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของทีมในเกมที่บุกไปชนะเบนฟิก้า 3-1 และศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรก โดยการนี้ดิอาซทำแอสซิสต์ให้กับทางซาดิโอ มาเน่ยิงประตูขึ้นนำไป 2-0 ก่อนที่เขาจะมาจบสกอร์เองจากการวิ่งทะลุแนวรับอย่างยอดเยี่ยมนาทีที่ 87 นอกจากแฟนๆจะโหวตให้ดิอาซคนนี้ได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแล้ว คณะกรรมการของยูฟ่าเองก็เลือกให้ดาวเตะรายนี้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ เดินหน้าเข้าใกล้กับการคว้า 4 แชมป์ไปอีกก้าวนะฮะผมสำหรับทางของแดน Liverpool ทีมรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่บุกไปถล่มเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าพังคาถิ่นไป 3-1 ในรอบ 8 ทีมนัดแรกในครั้งนี้ โดยจากสกอร์ที่ออกมานั้นบอกได้เลยว่า Liverpool เนี่ยก้าวผ่านเข้ารอบตัดเชือกไปแล้วกว่าครึ่งตัว เพราะดูจากฟอร์มนัดแรกแล้วบอกได้เลยว่าเบนฟิก้านั้นคงยากที่จะพลิกเข้ารอบจริงๆ แต่การที่เกมลูกหนังนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เดี๋ยวนัดที่ 2 ถ้าเบนฟิก้าต้องผ่านเข้ารอบต้องระเบิดฟอร์มเทพแบบสุดๆเลย ต้องบุกมายิงหงแดงไป 3-0 เพื่อที่จะพลิกเข้ารอบตัดเชือก หรือต้องยิงสกอร์ 3-1 ให้เท่ากับเกมแรกถึงจะมีลุ้นในรอบต่อเวลาพิเศษ จากเงื่อนไขที่ผ่านมานั้นบอกได้เลยว่ายากกอไก่ล้านตัวเลย ที่เบนฟิก้าจะพลิกเข้ารอบได้ แม้ Liverpool จะดูดีและก็ดูมีท่าทางผ่านเข้ารอบฉลุย แบบไม่น่าเป็นห่วง แต่มีสิ่งที่ต้องกังวลใจเป็นอย่างหนักนะฮะในตอนนี้ก็คือ ฟอร์มของ Mohamed Salah กองหน้าทีมชาติอียิปต์ดาวซัลโวของทีม ที่ตอนนี้กำลังมีปัญหาในการค้ำเป้าอย่างหนัก โดยปกติซาลาห์จะเป็นคนที่ใช้โอกาสค่อนข้างจะเปลืองอยู่แล้ว แต่ก็มักจะแปรเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ แต่มาใน 2 เกมล่าสุดกองหน้าทีมชาติอียิปต์รายนี้ เล่นผิดฟอร์มไปมากเลยนะ ยิงทิ้งยิงขว้างเกินไปหน่อยทำให้หลายฝ่ายเริ่มกังวลใจกับซาลาห์แล้ว ยิ่งหงแดงมีโปรแกรมนัดสำคัญที่เรียกว่านัดตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ว่าได้ ที่จะออกไปเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ 10 เมษายนที่ถึงนี้ เพราะถ้าอดีตกองหน้าโปรมายังอยู่ในฟอร์มแบบนี้อยู่ อาจทำให้หงแดงต้องตกอยู่ในที่นั่งลำบากในการลุ้นแชมป์อย่างแน่นอน เพราะทางเรือใบสีฟ้าไม่ใช่ขนมให้เคี้ยวง่ายๆนะ โดยขุมกำลังทางเรือใบสีฟ้านั้นแข็งแกร่งทั้ง 11 ตัวจริง ไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูไปถึงกองหน้า หากคู่ต่อสู้ไม่ท็อปจริงๆโค่นพวกเขาได้ยากแน่นอน แม้จะเป็นทีมระดับท็อปก็ตามที แม้ว่าหลายฝ่ายจะออกมาแย้งกันว่าซาลาห์ยิงไม่ได้ แต่ก็ยังมีซาดิโอมาเน่ หลุยส์ ดิอาซ ติโก้ โชตา หรือโรเบโต ฟิมิโนที่พร้อมจะขึ้นลิสต์แทนนะ แต่เอาเข้าจริงประโยชน์ของซาลาห์นั้นมันมากกว่าการยิงประตู โดยเฉพาะการหาช่องว่างเข้าทำหรือการดึงแนวรับคู่ต่อสู้ไปกับตนเองด้วยการลากเลี้ยงบอลเพื่อใช้เพื่อนร่วมทีมนั้นมีช่องว่างที่เล่นได้ง่ายขึ้น ซึ่งทั้งสองเกมที่ผ่านมานั้นซาลาห์แทบจะมีตรงนี้น้อยมากเลย ถ้าต้องไปเจอกับแนวรับที่แข็งโป๊กอย่างทางแมนซิตี้ก็แทบจะหมดโอกาสพังประตูได้เลยนะ สำหรับสาเหตุที่ซาลาห์ฟอร์มตกอย่างหนักก็คงจะหนีไม่พ้นความผิดหวังในการรับใช้ชาติล่าสุดนี้ เขาไม่สามารถช่วยมัมมี่นะฮะทีมบ้านเกิดของเขาผ่านเข้ารอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลกปี 2022 ที่กาตาร์ได้ หลังจากพลาดท่าพ่ายจุดโทษเซเนกัลไป แถมตัวเขายังยิงจุดโทษพลาดอีกต่างหาก และความผิดหวังนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อียิปต์ก็เพิ่งอกหักพลาดแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นหรือศึกชิงแชมป์ทวีปแอฟริกันมาหมาดๆด้วยฝีมือของเซเนกัลและก็ซาดิโอมาเน่เพื่อนร่วมทัพหงแดงเหมือนกันนะ โดยการชอกช้ำในเรื่องเดิมถึง2ครั้ง นั่นจึงเป็นเหตุผลให้ซาลาห์ประสบปัญหาเกี่ยวกับฟอร์ม การเล่นและความมั่นใจในตอนนี้ ซึ่งถือว่าเป็นงานที่หนักของทางเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันเลยทีเดียว ที่จะต้องเรียกความมั่นใจของซาลาห์ให้กลับมาโดยด่วน เพราะไม่เช่นนั้นเกมพบกับทางแมนซิตี้สัปดาห์นี้พังอย่างแน่นอน แต่ถ้าดาวยิงเลือดมัมมี่คนนี้กลับมามั่นใจกันอีกครั้ง เรือใบก็เรือใบครับ จมได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะในครั้งนี้ หลังบุกไปสอยเบนฟิก้า 3-1 ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมนัดแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา Liverpool ก็ขยับเข้าใกล้กับการคว้า 4 แชมป์ในซีซั่นนี้ไปอีกขั้น ซึ่งจากผลในเกมที่เอสตาดิโอดาบรุยส่งผลให้แนวโน้มมีสูงกว่าหงส์แดง Liverpool จะเข้ารอบตัดเชือกถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ เนื่องจากพวกเขานั้นจะกลับมาฟาดเกลือกัน โดยเหยี่ยวลิสบอนนัดที่ 2 แอนฟิลด์ที่สมรภูมิทีมลูกหนังทุกรายล้วนหวาดผวานะ โดยก่อนหน้านี้ทางเจอร์เก้นคล็อปพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้แล้ว มันจึงหมายความว่าผู้จัดการทีมชาวเยอรมันต้องคุมทีมลงบู๊อีกอย่างมากที่สุดถึง 14 นัดต่อการเหมาซิลถ้วยแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกและก็เอฟเอคัพมาอยู่ในความครอบครองแต่เพียงผู้เดียว ต่อความสำเร็จอันแสนยิ่งใหญ่ดังกล่าวนี้แมนยูก็เคยคว้าทริปเปิลแชมป์มาแล้วในซีซั่น 1998 ซึ่งพวกเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟเอคัพและก็แชมเปี้ยนลีกมาประดับตู้บารมี ขณะเดียวกันแมนซิตี้ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาเอง ก็เคยได้แชมป์ 3 รายการก่อนจะมาจบในซีซั่น 2018-2019 หากแต่มีศักดิ์ศรีด้อยกว่าผีแดงทีมร่วมทีมนะฮะ เนื่องจากทางเรือใบสีฟ้าได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟเอคัพและก็คาราบาวคัพแต่ไม่ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกเนื่องจากตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายพ่ายกับทางสเปอร์ ทีมร่วมลีกด้วยกฎ away goal จากสกอร์รวม 4-4 ซึ่งอันที่จริงแล้วนายใหญ่สเปนิสของทางแมนซิตี้เนี่ยก็ได้แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ในซีซั่นนี้กันอีกด้วยนะ แต่มันก็ไม่ใช่ถ้วยเมเจอร์ จึงไม่นับว่าเป็นการคว้าแชมป์4รายการแต่อย่างใดในครั้งนี้ ต่อโอกาสซิล4แชมป์ของทาง Liverpool คล็อปพยายามจะลดความคาดหวังจากทางสาวกเดอะคอปด้วยการให้สัมภาษณ์กับสื่อมาว่าไม่เลย มันไม่ใช่เป้าหมายที่มีความเป็นจริง และมันไม่เคยเป็นเป้าหมายของเรา คุณไม่อาจจะวางแผนแบบนี้ได้ และโปรแกรมก็เป็นไปได้ยากลำบากมากเลยนะ เราได้แชมป์รายการแรกไปแล้ว ทำไมเรานั้นจึงเป็นทีมเดียวที่สามารถได้แชมป์4รายการกับทางแมนซิตี้ โดยน่าจะเป็นตัวเต็งที่ได้3แชมป์มากกว่าที่ซ้ำไปสำหรับตอนนี้ อย่างไรก็ตามแมนซิตี้และก็ทาง Liverpool มีโอกาสเผชิญหน้ากันอีก3นัดในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้ หากว่าพวกเขาจะเข้ารอบชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีกกับทางคู่ในครั้งนี้ โดยกันนี้เริ่มจาก1กันก่อนก็แล้วกัน ถ้วยคาราบาวครับ จากการลงสนามทั้ง 6 นัด ในที่สุดแล้ว Liverpool ก็ได้แชมป์ใบแรกของซีซั่นไปเชยชม ซึ่งยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์บุกไปขยี้นอริชซิตี้ 3-0 ตามด้วยออกไปพิชิตเปรสตัน 2-0 และก็ชนะกันโดยลูกโทษต่อทางเลสเตอร์ที่แอนฟิลด์หลังเสมอกับทางจิ้งจอกสยามไป 3-3 จากนั้นในรอบตัดเชือก 2 เกมกับทางอาร์เซนอล Liverpool เฝ้าบ้านเสมอกับทางเดอะกันเนอร์ 0-0 ในเกมแรกและก็บุกไปขย่ำทีมเมืองกรุง 2-0 สุดท้าย Liverpool ได้เฮที่เวมบลีย์โดยดวลลูกโทษแบบมาราธอนเอาชนะ chelsea หลังจากต่างก็คำเป้ากันไม่ได้นานกว่า 110 นาทีครองความเป็นเจ้าพ่อถ้วยลีกคัพเหนือทุกสโมสรในประเทศจากการคว้าแชมป์ในปีนี้ไปเป็นกรรมสิทธิ์มากถึง 9 ครั้งแล้ว ต่อมาก็จะเป็นถ้วยพรีเมียร์ลีก โดยงานนี้ถึงขนาดนี้ Liverpool ไล่จี้แมนซิตี้เหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นหลังลงสนามในจำนวนเกมที่เท่ากันแล้วและที่สำคัญคู่นี้จะปะทะกันที่ ADR Stadium วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ซึ่งมีสิทธิ์เป็นเกมตัดสินแชมป์ได้ไม่ใช่น้อยไม่ว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายกำชัยได้ก็ตามทีย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนมกราคมนะฮะหงแดงไม่มีวี่แววมาว่าได้ลุ้นแชมป์เลยแม้แต่น้อยเนื่องจากมีแต้มตามหลังเรือใบสีฟ้าแบบไม่เห็นฝุ่นถึง14แต้มแต่แล้วครอปเนี่ยก็และลูกทีมก็สำแดงฝีมือลงบู11 นัดโดยไม่แพ้เลยและก็สามารถคว้าชัยได้มากถึง10 นัดโดย10 นัดหลังนี้เป็นการเก็บคลีนชีทได้มากถึง8 นัดสุดท้ายแล้วทีมไหนจะได้แชมป์มันก็ขึ้นอยู่กับ8นัดสุดท้ายของทั้งคู่โดยในส่วนของทาง Liverpool เองพวกเขามีคิวลงเล่นในช่วงโค้งสุดท้ายดังต่อไปนี้ เริ่มจากนะผม1นะฮะเจอแมนซิตี้2เจอแมนยู3เจอเอเวอร์ตัน4เจอนิวคาสเซิล5เจอสเปอร์6เจอแอสตันวิลล่า7เจอเซาแธมป์ตันและก็8เจอกับทางวูฟแฮมป์ตัน ต่อมาถ้วยแชมเปี้ยนลีก โดย Liverpool ประกาศสักดาถ้วยใบนี้ไปได้อย่างน่าเกรงขามตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มแล้วแม้จะมีทีมระดับหัวแถวอย่างทางแอตเลติโกมาดริดเปอร์โตและก็เอซีมิลานเป็นคู่แข่งร่วมกลุ่มแต่ Liverpool ก็ผ่านเข้ารอบไปได้อย่างง่ายดาย โดยกำชัยได้แบบ 100% ทั้ง 6 นัด และก็ยิงได้ถึง 17 ประตู เสียไปเพียงแค่ 6 ประตูเท่านั้น ซึ่งขยับมาในรอบ 16 ทีม Liverpool ผ่านด่านอรหันต์ทีมจากทางเซเรียอาอีกรายเช่นเดียวกัน โดยบุกไปชนะอินเตอร์มิลานถึง 2-0 หมายจะเสียสถิติแพ้งูใหญ่ในบ้านเป็น 1-0 ก็ตามที กระทั่งในรอบ 8 ทีมนัดแรก เรดแมชชีนก็ยังโชว์ความร้อนแรงไปสยบเบนฟิก้า 3-1 รอลงเล่นนัดที่ 2 ในรังของตนเองในช่วงสัปดาห์หน้า และสุดท้ายศึกที่ต้องการก็คือ FA คัพ โดยฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์นะฮะ รายการที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนั้นผ่านมาถึงรอบตัดเชือกกันแล้ว โดย Liverpool กับแมนซิตี้ถูกจับสลากให้ฟาดเกือกกัน เป็นอีกรายการหนึ่งที่ทาง Liverpool สามารถนำ trophy มาประดับตู้โชว์ได้ หากพวกเขาสามารถสร้างผลงานไร้พ่ายได้ตลอดทั้ง 6 เกม เช่นเดียวกับทางศึกคาราบาวคัพ โดยหงส์แดงนั้นเปิดตัวรอบ 3 ด้วยการเฝ้าบ้านถล่มชูเบอรี่ทาวน์ไป 4-1 และก็อัดคาร์ดิฟซิตี้ไป 3-1 ในแอนฟิลด์ก่อนจะลงเล่นในบ้านเชือดนอริชซิตี้ไป 2-1 จากนั้นในรอบ 8 ทีมคล็อปก็พาทีมบุกไปคว่ำฟอเรส 1-0 และก็รอเล่นรอบรองชนะเลิศกับทางแมนซิตี้วันที่ 16 เมษายน และหากเคลียร์เรือใบสีฟ้าให้พ้นทางไปได้ Liverpool ก็จะเล่นนัดชิงชนะเลิศกับทางที่เวมบลีย์รอบูกับทีมชนะระหว่าง chelsea กับทางคริสตัลพาเลซวันที่ 14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ และข่าว Liverpool ช่วงเช้าวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆคนครับ